สวัสดีครับ ตอนที่ ยี่สิบเก้า คำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับ ตอนนี้เป็นการสรุปนะครับในเรื่องบทเรียนนี้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะครับ คือคำภาษาต่างประเทศเนี่ยนะครับอ่าเป็นคำที่มาใช้ภาษาไทยมีทั้งหลายภาษานะครับไม่ว่าเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับที่มาโดยคัมภีร์ต่างๆหรือว่าลัทธิหรือว่าเป็น เกี่ยวกับประเพณีพิธีกรรมต่างๆนะครับเอาเข้ามาใช้เข้ามาหรือภาษาเขมรเนี่ยเป็นคำราชาศัพท์แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ภาษาจีนเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่คนจีนเข้ามาจนกลายเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษปฏิเสธไม่ได้เลยภาษาอังกฤษนี่สำคัญมากเพราะว่าเรานำเข้ามาใช้ค่อนข้างเยอะนะครับบางสิ่งบางอย่างไม่มีคำแปลนะครับก็เลยต้องใช้คำทับศัพท์ไปเลยนะครับแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบครับเพื่อประเมินผลชี้วัดนะครับนักเรียนเขียนคำที่มาจากภาษาต่างประเทศห้าคำบอกที่มาของภาษาและความหมายของคำเหล่านั้นนะครับเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ห้าคำนะครับแล้วนักเรียนก็ไปทำเพิ่มอีกห้าคำนะครับก็รวมเป็นสิบคำทำในกระดาษรายงานหรือสมุดก็ได้นะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับคำแรกคำว่าอนาคตนะครับอนาคตเนี่ยเป็นบาลีสันสกฤตนะครับหมายถึงเวลาในภายภาคหน้าจำนนนะครับภาษาเขมรนะครับแพ้ไม่มีทางสู้เจตนาบาลีสันสกฤตนะครับตั้งใจจงใจมุ่งหมายโต้โผเป็นภาษาจีนนะครับหัวหน้าคณะมหรสพมีละครงิ้วเป็นต้นและกีตาร์เป็นภาษาอังกฤษกีฬากับกีฬากับเครื่องดนตรีส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษหมดครับเครื่องดีดชนิดหนึ่งรูปร่างคล้ายซอฝรั่งมีหกสายใช้มือดีดครับครับภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ใช้ภาษาไทยพูดภาษาไทยเรามีตัวหนังสือของตัวเองซึ่งเทียบกับหลายๆประเทศแล้วไม่มีภาษาของตัวเองต้องไปขอหยิบขอยืมนะครับเราโชคดีนะครับที่มีภาษาไทยดังนั้นเราเนี่ยจะต้องใช้นะครับให้มันถูกต้องเพื่อเป็นการรักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของคนไทยนะครับให้มันอยู่สืบไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ